สวัสดีครับทุกคนรายการ เนวิเกเต้ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยววัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านผมเองครับ วัดแห่งนี้มีเรื่องราวและก็ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุทองคำมหาสมบัติที่ฝังอยู่ในพระปรางของวัดนี้ครับ เรื่องราวจะน่าสนใจและน่าติดตามขนาดไหนเราไปชมกันเลยครับ ผมขออนุญาตพาทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์กลับไปยังสมัยกรุงศรีอยุธยากันสักเล็กน้อยครับสมัยของสมเด็จพระนครินทราธิราชหรือเจ้านครอินทร์กษัตริย์องค์ที่ 6 ของกรุงศรีอยุธยามีพระราชโอรสอยู่ด้วยกัน 3 พระองค์ครับนั่นก็คือเจ้าอ้ายพระยาเจ้ายี่พระยาและก็เจ้าสามพระยาทั้ง 3 พระองค์นะครับถูกส่งตัว ไปปกครองหัวเมืองต่างๆรอบพระนครซึ่งเป็นหัวเมืองบริวารที่มีความสำคัญกับกรุงศรีอยุธยาครับ หลังจากที่เจ้านครอินทร์ครองราชย์ได้ 16 ปีก็เสด็จสวรรคตลงอย่างกระทันหันครับทำให้พระราชโอรสทั้ง 3 องค์ต้องเสด็จกลับพระนครเป็นการด่วนเนื่องจากว่าระหว่างที่พระองค์ทรงครองราชย์อยู่นั้นมิเคยที่จะมอบหมายให้พระราชโอรสคนใดสืบราชสมบัติต่อพระองค์ครับ จึงเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันขึ้นระหว่างเจ้าอ้ายพญาและก็เจ้ายี่พญาครับ มีการทำยุทธหัตถีชนช้างแย่งชิงพระราชสมบัติกันอย่างดุเดือดบริเวณเชิงสะพานป่าถ่านครับ ส่งผลทำให้เจ้าอ้ายพญาและก็เจ้ายี่พญาเสด็จสวรรคตลงด้วยกันทั้งคู่ครับ ส่วนเจ้าสามพระยานั้นเป็นน้องเล็กคนสุดท้องซึ่งเดินทางมาถึงคนสุดท้าย จึงได้ขึ้นครองราชย์แทนทั้งสองพระองค์ครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้นำพระศพของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์มาทำพิธีพระราชทานเพลิงพระศพที่บริเวณวัดราชบูรณะแห่งนี้ครับ อีกทั้งยังสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระอัฐิและเป็นอนุสรณ์ให้กับพระเชษฐาทั้งสองพระองค์อยู่บริเวณเชิงสะพานป่าถ่านนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันคนอยุธยาก็จะเรียกที่แห่งนี้ว่าสี่แยกเจ้าอ้ายเจ้ายี่ครับ และที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่ในขณะนี้นั้นก็คือใจกลางของพระปรางองค์ประธานวัดราชบูรณะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับเป็นจุดที่ค้นพบกรุมหาสมบัติที่มีทองคำเพชรนิลจินดาและของมีค่ามากมายมหาศาลซ่อนเอาไว้ใต้พระปรางแห่งนี้ครับ แล้วสาเหตุว่าทำไมพระปรางแห่งนี้จึงมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลซ่อนอยู่นั่นก็คือ เมื่อเจ้าสามพระยาได้ขึ้นครองราชย์หลังจากที่พระบิดาและพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ลงจึงได้นำทรัพย์สมบัติของทั้งหมดบรรจุเอาไว้ในพระปรางแห่งนี้เพื่อให้เป็นพุทธบูชาให้แก่ทั้งสามพระองค์ครับ กลุ่มมหาสมบัติแห่งนี้นะครับถูกค้นพบเมื่อปี 2499 โดยหัวขโมยกลุ่มหนึ่งนะครับได้ทำการขุดเจาะพระปรางแห่งนี้ลงไปและนำของมีค่าต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาขายครับความก็เลยแตก รู้ไปถึงทางการเลยได้ทำการจับกุมหัวขโมยเหล่านั้นและนำทรัพย์สมบัติกลับคืนมาได้บางส่วน กรมศิลป์ก็ได้ทำการสำรวจพระปรางแห่งนี้เพิ่มเติมและก็นำทรัพย์สมบัติที่หลงเหลืออยู่ข้างล่างกลับขึ้นมาครับ มีการสันนิษฐานกันว่าทองคำทั้งหมดที่ค้นพบนะครับ มีน้ำหนักรวมกันถึง100 กว่ากิโลกรัมเลยทีเดียวครับ ผมเลยลองเอาน้ำหนักทองทั้งหมดมาคูณกับราคาทองในปัจจุบัน โอ้โห มีมูลค่าถึง 200 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับทุกคน นี่ยังไม่รวมเพชรนิลจินดาและของมีค่าอื่นอีกนะครับ ถ้านำมารวมกันผมว่ามูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่า 300-400 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ นอกจากกรุมหาสมบัติในพระปรางแล้วนะครับ วัดราชบูรณะแห่งนี้ก็ยังมีสิ่งอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายปูนปั้น ที่มีความวิจิตรงดงามตามแบบฉบับของศิลปะอยุธยาตอนต้น ที่ยังคงพอหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่บ้าง แม้กระทั่งจิตรกรรมฝาผนังที่มีความวิจิตรงดงามประดับประดาด้วยการลงรักปิดทอง ซึ่งหาชมได้ยาก และก็มีความเก่าแก่เป็นอย่างมาก ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่แสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของกรุงศรีอยุธยา ตกทอดมาถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาและดูแลกันต่อไป สมควรแล้วนะครับที่อยุธยาได้รับสถาปนาว่าอยุธยาเมืองมรดกโลก สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอยุธยาก็เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้ามองเผินๆนะครับ อยุธยาอาจจะเต็มไปด้วยโบราณสถานที่มีแต่ซากอิฐเก่าๆ ไม่น่าสนใจอะไร แต่ซากอิฐเก่าๆเหล่านี้นี่แหละครับ ที่แอบซ่อนเรื่องราวต่างๆ ที่บ่งบอกถึงความเป็นมาในความเป็นชาติไทยของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ จริงๆ แล้วในส่วนตัวผมนะครับ เรื่องประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเรื่องน่าเบื่ออะไรเลย แต่เป็นเรื่องที่สนุกสนานน่าค้นคว้าและก็น่าค้นหาด้วยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และจะได้ไม่พลาดว่ารายการ เนวิเกเต้ ของเราในตอนหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ลาก่อน สวัสดีครับ